กรานีซาลาหห้อยกว่าคนโฮมสุมนุมประท้วงทางการสอปรประปวยุตนาตึกสาปษาซา,าทินครเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์พวกประท้วงซึ่งส่วนใหญ่เป็นสมาชิกองค์การพันธมิตรเพื่อภาษาทิทปไตยในลาวได้พากันลุยหินมากทนความหนาวคือ สวัสดีสวัสดีครับทักไทยเอฟซีทุกท่านทีเข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้องณประเทศแคนาดาครับตอนนี้เวลาสี่ทุ่มทักไายพี่น้องฟังไทยฟังเล่ารวมทั้งเอฟซีพี่น้องไทยเล่าที่ติดตามอยู่ทั่วโลกก่อนหนึ่งครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามคอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้องทั้งช่อง u t u b e สิเดบพัฒคลิปไ,ปไหม่มนะครับสาหรับคลิปนี้ครับพี่น้องประเด็นก็คือเรื่องพวกคอมเมนต์เล่าในต่างประเทศนี่แหละครับพี่น้อง คือมันมีมานานมากๆนะครับตั้งแต่สิบกว่าปีย้อนหลังแล้วนะครับมันก็ออกมาในนามรัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาวนี่แหละนะครับมาแบบแทรกซึมในต่างประเทศเยอะนะครับตอนนี้ก็ทำให้พี่น้องเรานอกที่อยู่ในอเมริกาเนี่ยเ,เ,เขาก็ออกมาต่อต้านตลอดเวลานะครับมันมาในนามสปปลาวอย่างเช่นอ่า ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องการต่อสู้สในเวทีโลกนะครับนะครับหรือว่าเวทีสากลระหว่างประเทศเนี่ยหลายครั้งนะครับที่รัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาวเนี่ยหรือว่ารัฐบาลลาวเนี่ยามาประชุมในต่างประเทศนั่นนี่นะครับ <ๆ S 2> ก็จะเจอนะครับกลุ่มาลาวเสรีในต่างประเทศเนี่ยนะครับที่เขาไม่เอาระบบคอมมิวนิสต์เนี่ยที่เขาหนีจากเวียงจันทร์ตั้งแต่สมัยหลายสิบปีก่อน เขาก็ออกมาประท้วงกันต่อต้านกันอย่างหนักเลยนะนะครับไม่ว่าจะประชุมอยู่ออสเตรเลียอ่าอยู่ฝรั่งเศสอยู่แคนาดาอยู่อเมริกานะครับหรือว่าอยู่เจนีวาเขาก็มีการประท้วงอยู่แบบนี้ทุกปีทุกครั้งนะครับต่อต้านรัฐบาลคอมมิวนิสต์เราจนรัฐบาลคอมมินวนิสต์ลราเนี่ยเวลาไปประชุมในต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะในประเทศที่เสรีนะครับ ไม่กล้าที่จะออกสื่อแบบว่าออตั้งประชุมไม่ค่อยมีกลุ่มคนลาออกมาต้อนรับนะครับจะไม่ค่อยเห็นภาพนี้ที่รัฐบาลลาวมีกลุ่มคนลาวในต่างประเทศออกไปต้อนรับไม่มีรัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาเวลาออกมาต่างประเทศหรือมาประชุมนะครับส่วนมากก็คืออยู่แต่ในสถานทูตลาวจะไม่ค่อยได้ออกไปชุมชนคนลาวเพราะว่ากลุ่มคนลาอ,อพยพมันเยอะไงนะครับไม่รู้กี่แสนกี่ล้านคนแล้วตอนนี้นะครับ รวมทั้งกับพี่น้องคนลาวม้งที่หนีจากพวกคอมมิวนิสต์มานะครับเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศนี้ครับทุกคนะนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพเก่าที่มีการประท้วงต่อต้านรัฐบาลคอมมิวนิสต์ตลอดนะครับในเวทีอาสากลนะครับเมื่อวันที่2มกรานี้าเจ้าลาวห้อยกว่าคนโฮมซุมนุมประท้วงทางการสปรปลาว ยุตนาตึกสาภาราสาตร์ที่นครเจนิวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ผู้ผู้ท้วงซึ่งส่วนใหญ่เป็นสมาชิกองค์การพันธมิตรเพื่อภาษาทิปไตยในลาวได้พากันลุยหิมะทนความหนาวคือป้ายและห้องโฮขึ้นไปในต่อหน้าตึกสาธาราสัตว์นี่ย้อนพวกนเองเหตุการณ์ปกครองในสมบยกราปจจุบันเมืการปกครองแบบเผด็จการคอมมวนิสต์ท่านเดียวนับแต่ปีพันการ้อยเจ็ดสิบห้าเป็นนมา กเขแบบได้ทําการลดขีคูนีทลายทีความเป็นมนุษย์ของประชาสนลาวทั้งชาติย่างให้เองและกําลังนำพาประเทศลาวไปสู่ความหายนะาเธอนแม่มากพวกเขาเรียกห้องให้มีการนับถือสิทธิมนุษย์และปฏิหูการปกครองในลาวให้มีหลายพักการเมืองแบบมีการเลือกตั้งอย่างเสรีเป็มน้ำไปจากประเทศลาวออกจากประเทศลาวฟรีประชาสนลาว unity and, EN and solidarity. ร่วมกันสามาคีกันส่วนดรบุญพรจันทรวงวีเซอร์ประธานธนธมิตรเพื่อประชาธิปไตยได้กล่าวว่าเธอไม่ว่าทางการของบุกกราได้ควมเสียนสุดที่สัญญา้านทชิมนุตของตาตัดไปแล้วหลายสภาพก็ตามแต่ในตัวจริงแล้วพวกท่านบ่ไดปฏิบัติแต่ประการใดเลยวงกัะข้ามยิ่งน้ำมือทับมือน้ไใยเองขึ้นไปกว่าเก้า จุดประสงค์อีกอย่างหนึ่ง้าลาวมาประท้วงเธอนี้แม้เพื่อประท้วงเจ้าหน้าที่ขั้นสูงของโปโปลาวที่มาห่วมกองประชุมกับสาภาษาเพื่อทบทวนเบงการปฏิบัติตามสิทธิมนุษย์ของรัฐบาลลาวในระยะ4ี่ปีที่ผ่านมาสายแตุที่ม,มีการแก้ไขปัญหาสิทธิมนุษย์ในลาวอย่างจริงจังแนปัจจุบันนั้นกย้อนว่าการปกครองในสปปลาวบ่มีเอกราชอย่างแท้จริง ผู้นำพรรคได้ปล่อยให้เวียดนามคอมมิวนิสต์เข้ามาคอบคองเราในทุกด้านตามสัญญาพิเศษลาแล้ว,วยนนามที่เจ็ดกันในวันที่18ปกรกฎาคม1977ร้เคือด้านการเมืองพวกไทยไนดะ้อนุญาตให้เวียดนามคอมมิวนิสต์มาบงการทุกระดับและขั้นการปกครองอันสัมพันของเราในทั่วประเทศตามแผนการยี่ของเราที่ได้บรรลุไว้ในสัญญาดังกล่าว ครับพี่น้องครับสังเกตธงนะอันนี้คือธงช้างสามเสียนเขายึดถือธงในสมัยพระราชาณาจักรลาวนะครับเขาไม่เอาธงชาติลาวที่สอปป,อปอลาวทุกวันนี้ก็คือธงนี้เนี่ยธงกาวงเดือนเนี่ยคือเป็นธงที่พวกคอมมิวนิสต์เขาเข้ามาเขาก็เลยไม่ให้ใช้ธงช้างสามเสียนพวกคอมมิวนิสต์เวียดนามเขาให้ใช้ธงนี้ก็จนถึงใช้มาถึงทุกวันเนี้ ทีนี้ทาไมเวลาที่กลุ่มลาวนอกเนี่ยนะครับเวลาเจอพวกลาวในที่มาจากสอปป,อปอลาวมาในต่างประเทศเนี่ยคือเขาแอนตี้สุดๆนะครับเขาไม่ต้อนรับเขาจะออกมาประท้วงต่อต้านนะครับแม้กระทั่งลุกลามไปแม้กระทั่งในวัดมีปัญหากันอ่าอย่างเช่นทุกวันนี้ในวัดอ่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องยังไม่จบจนถึงทุกวันนี้ยังขึ้นลงขึ้นศาลกันก็คือในวัดแห่งหนึ่งในอเมริกาขอไม่เอ่ยชื่อวัดนะ ตอนนี้ฟ้องร้องกันยังไม่จบตั้งแต่หลายปีแล้ววัดแห่งนี้นะครับมีพระที่มาจากลาวนะครับอันนี้เขาพูดกันในสายพี่น้องลาวนอกนะเขาว่าพวกคอมมิวนิสต์เข้ามาแทรกซึมเวลาที่จะนิมนต์พระมาเนี่ยมาจากสอปป,อปอลาวนี่หมู่บ้านหลายแห่งในอเมริกาเนี่ยเขาไม่เอานะเขาต้องการให้กลุ่มคนลาวนอกนี่คือบวชเป็นพระเอง เขาไม่รับพระที่มาจากล้วเพราะเป็นพระที่ทํางานให้กับพวกคอมมิวนิสต์เราเขาก็ออกมาต่อต้านหลายครั้งนะครับผมเจอคลิปอ่าเจอคลิปที่ทะเลาะกันในวัดเนะี่ยนะครับวัดนี้สร้างขึ้นมาเนี่ยเขาต้องปักธงช้างสามเสียนอย่างเดียวเข้าใจไหมครับอันนี้คือธงช้างสามเสียนเนี่ยเขาต้องปักธงนี้แต่พระในวัดเนี่ย ที่มาแทรกซึมกับพวกคอมมิวนิสต์เนี่ยอยากปักธงสปปลาวเนี่ยคือมันตกลงกันไม่ได้มันก็เลยทะเลาะก,กันมันก็เลยจะขึ้นลงขึ้นศาลอะไรกันนี่แหละครับพี่น้องครับพวกคอมมิวนิสต์มันมาหลายรูปแบบนะครับมันจ้างเงินกันมาหวังที่จะมาทําร้ายพวกกลุ่มเสรีลาวเสรีในต่างประเทศนะครับนี่แหละครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมให้ฟังพี่คนนี้นะครับที่เป็นคนลาวนอก ที่เขาพูดถึงเรื่องออพระที่มาบวชในวัดแห่งหนึ่งในอเมริกาเนี่ยเป็นพระที่มาจากสาปปลาวหรือว่าพระที่มีหัวคิดแบบคอมมิวนิสต์ลาวเนี่ยทำไมคนลาวในอเมริกาเขาแอนตี้นะครับเขาไม่เอาเขาฟ้องร้องกันอยู่นะครับในเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวไปฟังคลิปนี้นะครับแล้วฝาก FC กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับบักจันซชัวชิมิยัง เห็นบอกัจจันซัวสิมีอย่างบวชแดกเข่าแรงเห็นบ่แดกเข่าแรงอีกเห็นบ่บวชบวชแล้วแดกเข่าแรงยอชวเนี่ยมันบ่แดกเข่าแรงนะะโอเคบวชลวมีมาหมอบมาม่าลูกซอกลูกชิ้นเพอเพอสั่งให้เด็กน้อยหรือว่าไม่ออกซื่อมาให้สำนักกุ้งบสเตอร์อยู่ในตู้เย็นแดและแม่เห็นบ่ลละไผเชียนอย่างได้ยูวัดก็มีอินเทอร์เน็ตอีกเอา แดกอิ่มแล้วก็เข้าอินเทอร์เน็ตเบิ้งหนังโป้แล้วเพื่อเพื่อเบิ้งหนังโป้โทรหาผู้สาวอยู่เมืองลาวคุณ่ะเห็นบ่ล่ะเจียงได้สมเจ้าโง่เองเด้โง่เองเลยชิมาห้องมาหนหยังเห็นบ่ล่ะเอื้อนตำรวจมามันชิมาเฮ็ดเอียงตำรวจนะเนี่ยบอกข้าเจียมันสิกเลยเอื้อนบักจันซัวเลยแหละย่าอย่างค้าเดียวรดบักจันซัววันสี่เอออันอันนั้นทนายเพิ่นก็อีหยังก็อีนายไส้ลิ่นออ จากเลียหขี่หูดากันพระเจ้าสิหู้จันเขาเขาเขาก็แดกน้ำกันเห็นบ่ละเออสิไปว่าวัดมาโว้ยมาสอมมาแปลงมาเห็นคือเกามาเป็นนี่ขันหัวใส่หัวอีกเป็นนี่ใสหัวอะไรอย่างบ่พอจะน้อยกันวัดว่าได้ดีขึ้นมาแล้วก็กินทานลายกันแดกกันอีกคือเกาเข้าใจบ่แดกกันอีกคือเกาวัดเครื่องหนึ่งกรรมการเครื่องนึงเห็นบ่ละประั้นล่ะสิมาห้องมาคนสิบ มาห้องมาหอนเอียงเออบอกแต่ออกมาเฟซบุ๊กนี่มันก็ขี่บออกแล้วหู้จักบอกเจ้าสิไปญาติเอียงออกในเฟซบุ๊กนี่คนเห็นทั่วโลกวัดน,นี่ไอ้อบอกเจ้าไปญาติเอียงไปญาติอ <c oughs> เอียงแม่บ่นละเออเพราะฉะนั้นแ่ะว่าโอ้ยสิปไปไลฟันซิกไลฟ์ซิกแบบมีคนมาคูว่าเออพวกมึงออกมาอุสิเอิร์ตำรวจมาจับ ตำรวจบกว่ามันเขาเป็นผีบ้าไหนตำรวจอยู่เมกาเขาจะมาจับคนบอกยังน่อยเขาบอกจะไปึืนสารกันเองไปฟ้องร้องกันเองจะเป็นญาติอ,อ,อายยาีหางอ่าอยญาติทันญาติแต่ผู้เท่าสเเเเิเป็นแรงเป็นเป็นล้มเป็นแรงขันไปนะคนหน,น,น,นุ่มๆเนี่ยเนี่ยนบ่มันมีดอกโอเคมันคาปาร์ตี้กันเบิดเออเพอเพอบางคนนี่ซื้อบ้านซื้อเฮือนเฮ็ดเวียกวันเสาร์วันอาทิตย์โอเค สลายฮันแดกน้ำผู้เท่าพวกอาจารย์ยูวัดอันนั้นยู่อเมริกานี่อาจารย์แดกเข่าแรงอาจารย์มาแต่ประเทศทีวาคันอาแม่ซุนเจ้านี่ประเทศบ้านเฮานี่คันยังเอิ่นว่าเป็นคอมมวนิสตาดี่โอเคเจ้าไปซัพพอร์ตคอมมวนิสต์พวกไปสถานทูตนะอีกพวกหนึ่งโอเคสถานทูตเป็นพกเกี่ยวแล้วกับเราโอพยศนี่เขาใจ่บอกบ่มีสิทธิ์เกี่ยวอย่างบบสเขาบอกเขาบอกว่าเจ้าเป็นคนลาวอีกสำนา เขาเป็นคนต่าดเล่าข้าใจบอกพวกสถานทูดปนันเลนไปแหมแพร่ไปป้อนลำวงเอ,อผูกแขนทรงเขาเมื่อนี่ผูกแขนใบละร้อยใบละยังผูกแขนผู้ค้าสแตกวะบ่ไปพูดมันกับบริเอรนเจ้าเป็นคนลาวคือเก่าเพราะฉะนั้นหละเจ้าเยอะจึงไปวังพวกสถานทูดสะทานขี่นี่บอกใครมันจือหน้ากูาไว้นี่สถานทูดแต่มันยัไม่เห็นอย่างมาเอาชนตีนกูนี่วะบอก กูบริเบนคนลาวอันอัน,ออนเนี่ยคงเป็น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 ของพวกมึงเข้าใจบ่คนลาวก็เป็นคนลาวสร้างสามหัวมึงเข้าใจบ่สันชาติอเมริกาเสื้อชาติลาวมึงเข้าใจบ่บูเม็นเสื้อชาติคอมมิวนิสต์พระยุวัฒอเมริกานี่เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ลดพี่น้องโอเคเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ลดแม่ของบ้านนาะแดกเข้าแรงเบิดถือไอโฟนสิบแมง เบลกับบริจายโอเคแจกฟรีอยู่ฟรีโอเคน้าไไนกับบริจัย,เ,ย,เ,บบยเจ้าตื่นมาเจ้าต้องไปเฮ็ดเรียกให้ล่าให้การเห็นบ่ไรปนี้ละมันแดกเงินวัดเป็นสี่ห้าแสนเก้าแสนเป็นล้านไม่ยังก่อนนี่จะว่าฉนั้นแหละจึงว่อาณาทนายปากไวทานายมือไวเออถ้า,าบักนาะขบโบเออร์นทันนะเออโบมีมานะอดทนโบมีสมองยังคืดยังเบิดแหละ อ,อว่าคันไปพากันเบินขบวนนี่ชื่อิ้นตำรวจมาจับว่าสั้นออบอกให้มันเอื้นตำรวจมาละเอื่นพอมันมาพร้อมเขาใจบอกใจเย็นให้ลูกพี่มันบ่แม่นใจเย็นเขาใจบอกอ่ะแม่ครองบ้านนาอ,อพากันไปกินไปทานหู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นพระคอมมิวนิสต์พระขะเทยพระแดกเข่าแรงโอเคเจ้าไปกินไปทาน มานก็บ,บริจายคาเบลโอเคอยู่อยู่วัดกับอยู่ฟรีมีโฟนใช่มีเฟซบุ๊กมีอินเทอร์เน็ตใช่เข้าใจป่ะไรละชุมเจ้าแล้วบัดน,นี้ผู้เท่าผู้แก่เนี่ยเห็นบ่ล่ะงมง่ายอ่าแล้วบ,ลงงบัดน,นี้เขาแดกแล้วบาดน,นี้เห็นบอ่อลเอาทนายมาแดกพร้อมเออเอาทนายมาแดกเป,เป็นเงินเป็นแสนเป็นเกือบล้านเอวัดใจบิดแล้วกับวัดเป็นนี้คือเกาบาทนี่เออ สืเจ้าเสียตั้งไหนนะเอาวัดึืนได้นะเอากรรมการตั้งกรรมการขึ้นมาใหม่นะกะแจขึ้นเก่าโอเคแดกบัดเงินนี่งนเงินนี่นะมันบกเขาา้าไผ่อภัยอยู่แล้วพี่น,ออออน้องเข้าใจบ่ละเองินมันบกเขา้าไผ่อาภายัยเป็นกรรมการดีอยู่ไปไม่ๆมคนบ่ได้ว่าอภายัยไปไม่ไม่กับใจบุญใจบุญสุนทานนับเงินนับเขา้านับเขา้านับเขา้านับเขา้เขา,ขาหินเงินหลกับไหว ตบ,บาแตกแล้วเนาะเงินมันหลายได้เนาะเออนับใบร้อยตัวนี้หว่วยแหนบใช้กระเป๋าแลลวทั้งทาจกถงลงไปในถงกระเป๋าตัวเองไพ่ยี่ห้เวลากรรมการเครื่องหนึ่งวัดเครื่องหนึ่งกรรมการเครื่องหนึ่งก็นยังว่าคอยว่าวัดเครื่องหนึ่งกรรมการเครื่องหนึ่งนับไปนับมาห้อยใบห้าสิบตัวนี้เออเนี่ยมึงเผยเผอบักนับอยู่ข้างทางเป็นเชียวกันอีกแดกลาบเป็ดน้ำกันอีกเอเอไอเชียว เด้อนับกูเอามึงก็เอากูบ่เห็นมึงก็บ่เห็นเออเห็นบ่ล่ะบัดนี้ว่าสิไปอันเดินขบวนนอไล่บักจันซัวนี่น,นะเออเจ้ายังเอิ้นอาจารย์อยู่ขันเอิ้นอาจารย์แล้วก็บ่ต้องไล่รล้วชีกแล้วบ่ต้องไล่มันชิกแล้วขันชืเอิ้นอาจารย์อยู่เข้าใจบ่บกก็เอื้นบักจันซัวนั่นแ,ลแหละจะไปเอิ้นอาจารย์จันดาอย่างบักจันซัววันสินสเออ จังไดยก็ะชี้ให้มันซิกอยู่แล้วนะซิกแล้วก็บ่เป็นพระอาจารไปเอิ้นให้ยังทันบ<อก>่บอพอสะดั็จละจะสไุไปห้องไปหุ่นจะไปไห้โอเคชิไปเดินขบวนชิไปไล่มันออกก็ไล่ออกโลดชิไปไล่ออกผนยังไปเอิ้นอาจาร,รย์อยู่พอดีชิไ<บอก>เบิ้นอาจาร,รย์ยังเอิ้นบักเราแหละเออเพิ่นชื่อยังก็บักคอยเอิ้นบักจันซัวแล้วแหละ<บอก>เออย่ง<บอก>พอจะยังทันจันดาจันดาฮุขี้นี่วะ บักจันซัววังสิรอดจังไดกับสิเไปไลไยมันสิกหฮงเลยเด้่สิเปย่าติยังเยอะบั่นบลาแช่ไปซุนเจ้านมียังกับแช่ไปเพราะฉะนั้นเราคอยจึงบอกให้นะทนายมือใหม่นะโอเคเจะมีปุกประดมปุกประดมไปรอดโอเคสิเปย่าติยังทำคู่ของบักอันนะบักทันนะบักหุขีนะบักบักอีนานอีนานเออจะไปจะไปคู่อย่างทันญาติน่ะเอ่เอเพืเอ่อผมมีซื้อแท้ซ้ำผมมีโตแท้ ว่าไปเดินขบวนละชีเอาตำรวจมาจับบักควยบักจ้าบักโง่เออมึงใช่ปัญญาความคิดจังไรมึงยู่เมกากับบักโดนๆล่ะมันจังไ,ไมวิชีมีตำรวจอยู่นี้บอก <laughs> ตำรวจเขาเ่ียวยังมาจับมึงโอ้โง่โเจ้าเอาสุบเจ้าเอาขามีตอนนี้ละชีว่วา,าขันชีไปเดินขบวนปันยังชีไปย่านอยู่เออปัจฉิสิช,ชีไปเอาเขาสิก มันยังไปเอิ้นเขาเป็นอาจารย์อยู่ไปเอิ้อนอาจารย์อีอย่างเอิ้นบักจันซัวร์ดบักจันทัวแล้วก็แล้วเบิดคำเดียวปัจจีเป้าเขาชิกมันยังไปเอิ้อนอาจารย์อยู่เออทนายเพิ่นก็อีนายอีนายยังก็ซื้ออีนายไส่ลี่นบ่เออย่านย่านจนขี้คืนสมองเอาไปเอามา,านะบุมเนว่าคยไปเข้าข้างบักจันซัวหรอกบักจันซัวนี่มันบบเดือดท้อนอยู่แล้วเงินมันก็นไปแดกแล้ว จักมันไปสร้างอย่างอยู่เมืองไทยเมืองเมืองไหนไปสิ้เอาวัดอินเดียมับมับบางนาซื้อบอกขันพองไปบวชอยู่ India, อ,อินเดียเป็นไปยังคำว่ามันมักประเทศ India, อินเดียอะไรยู่เมกาบอสร้างของทำของเงียนให้ลูกลูกหลานเขาไปเฮียนกอขอกอบอสร้างของทำของเงียนให้ลูกเขาเสือกไปสร้างโคตรพอบ,บอกบอยู in ่วัดอินเดียเอาเงินไปแดกเอาเงินไปแดกเลย ชุดเจ้าสีาห้องไ้ห้องฮวงแงยังอยากไปเดินขบวนผัดญานเขาเอาตำรวจออกมาจับป่ะสั้นตำรวจพันที่มาจับอีหยังเจ้าฮะขนาดว่าเล่นไฮโลนี่นะมันยังบบจับนะเลีนตำรวจนี่นะเขาบบจับอยู่เมกาโมเมนอยู่มองลาโอเคมันบ่ได้มีสิทธิ์อยู่กับตำรวจฮะโอ้ยโง่จ้าความคืดความง่จ้าคารกคาดออืมบัใรไปสปอร์ตก็ไปสปอร์ตเขานี้ เออไปเลียหำม,มันนะน่ะเออหำมมันก็บอกให้มีเลียดอกบักจันซัวนะ่ะมันเป็นกระเทยมันบ่มีหำออแต่สุนเจ้าไปห้องไปห้่นยังสิมันยังบอกออกมาให้สุนเจ้าเห็นหน้านะเฮ็ยได้สุนเจ้าสิไปเห็นอย่างมันได้บอกเพราะว่าย่านโอเคเอาตอนนั้นแหละอาดาคอยมีเวียกหน่อยยังโอเคหละ่ะตอนนั้นแหละขอบใจเด้อแช่เด้อ